สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เอ่อ ของชาววันเสาร์นะคะ คำพยากรณ์ดวงประจำเดือนเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะนะ ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าครูนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะ สำหรับชาววันศุกร์นะ เอ่อ ขอโทษนะ สำหรับชาววันเสาร์นะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยภาพรวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรักนะคะ หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ กับชาววันเสาร์นะคะ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ สำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเช้าวันเสาร์นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาดูนะคะว่าชาววันเสาร์นะคะ จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ อาชาววันเสาร์หนึ่งไม้เท้านะหนึ่งไม้เท้านี่จะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะนะ เรียกว่าการงานจะได้รับข่าวดีจะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะนะ รวมถึงนะคะนะจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้นที่มากขึ้นนะคะ ใครที่มีในเรื่องของการเรียนนะคะนะ เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ ใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ เรียกว่าการงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีความมั่นคงนะคะนะ อาจจะมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ความคิดริเริ่มสิ่งต่างๆนะคะ รวมถึงหนึ่งไม้เท้าเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการงานนะในเดือนนี้นะคะชาววันเสาร์นะคะ ใบที่สองนะคะนะสิ่งที่จะเข้ามานะคะนะส่งผลกับชาววันเสาร์อัศวินถ้วยนะคะ จะได้เพื่อนจะได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะนะเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามา support นะคะนะรวมถึงอัศวินไม้เท้าเนี่ยขอโทษนะอัศวินถ้วยเนี่ยนะคะนะเรียกว่าไปแบบช้าๆนะคะนะแต่มั่นคงนะคะ เด็กถือดาบนะคะมีบ้างนะคะ เรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจกังวลใจหงุดหงิดงุนง่านใจไม่ได้ดังใจนะคะ เด็กถือดาบระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ปัญหาจุกจิกหัวใจเท่านั้นเองนะคะ หรือคนอายุน้อยนะคะ อาจจะนำพาปัญหามาให้นั่นเองนะคะสามถ้วยนะคะ กินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ กินเก่งทานเก่งนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะนะ เรียกว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่นะคะนะ Judgment นะคะ Judgment เป็นไพ่ของการหลุดพ้นรอดพ้นนะคะ เป็นไพ่ของการมีปาฏิหาริย์นะคะ การได้รับข่าวดีนะคะ แต่ก็เรียกว่าสถานการณ์สิ่งต่างๆ มันจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นชาววันเสาร์นะคะ ทำวันนี้ให้ดีนะคะ พรุ่งนี้อนาคตไม่ต้องไปคาดหวังนะ วันนี้ดี พรุ่งนี้อนาคตมันต้องดีอย่างแน่นอนนะคะ Judgment เนี่ยนะคะนะเรียกว่าเป็นไพ่ของกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำดีหลุดพ้นรอดพ้นนะคะ ถ้าทำผิดทำไม่ดีนะคะ ก็ต้องรับผลกรรมนะคะ ในสิ่งที่เราทำนั่นเองนะคะ รวมถึง Judgment นะคะ ตกตำแหน่งบริวารลูกหลานนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้รับข่าวดีนะคะ จะได้บริวารที่ดีนะคะ ลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ หรืออาจจะแบบได้รับข่าวในสิ่งที่เราไม่คาดคิดคิดไม่ถึงนะคะนะคาดไม่ถึงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ The Lover นะคะนะ The Lover เนี่ยเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการพูดคุย การติดต่อการเจรจานะคะ การเป็นนายหน้า การเป็นตัวแทน การเป็นพ่อค้าคนกลางนะคะ งาน พี อาร์ งานประชาสัมพันธ์นะคะนะ งานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารได้หมดนะคะนะ หรือบางคน The Lover เนี่ยเกี่ยวข้องกับงานที่งานชุดแต่งงานนะคะนะ การที่แบบทำชุดแต่งงาน เช่าชุดแต่งงานนะคะนะเกี่ยวข้องกับงานแต่งงานได้นะคะนะ The Lover เนี่ยนะคะนะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานด้วยนะคะ เป็นตัวแทนของความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีช่องทางมีลู่ทางมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะตำแหน่งที่ทำงานนะคะนะเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ มีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะนะตำแหน่งบ้านนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดนะ หรือบางคนใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ออฟฟิศสถานที่ทำงานนะคะ เปิดกิจการร้านค้านะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เจ็ดถ้วยนะชาววันเสาร์นะคะ อยากทำไปหมดทุกอย่างเลยนะช่วงนี้นะคะ เรียกว่าอยากมีอยากได้อยากทำทุกอย่างนะคะ การงานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายนะคะ ไอเดียโปรเจกต์เยอะแยะมากมายนะคะนะ แต่ไม่ว่าจะคิดที่จะทำอะไรนะคะ คิดแล้วลงมือทำนะคะ จึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ ถ้าคิดนะคะนะแล้วแบบวาดวาดความฝันนะคะ ในวิมานอย่างเดียวนี้อันนี้ไม่สำเร็จนะ มันเป็นความมโนนะคะนะ เพราะฉะนั้นชาววันเสาร์นะคะ คิดแล้วลงมือทำนะคะ สิบเหรียญนะคะสิบเหรียญนี้เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะ สิ่งที่จะเข้ามาช่วยเหลือนั่นก็หมายถึงเงินก้อนใหญ่นะคะ รายได้ก้อนใหญ่นะคะนะ หรือสิบเหรียญจะเกี่ยวข้องกับอสังหานะคะน้ำบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะ การเป็นนายหน้า การเป็นคนการเป็นตัวแทน การเป็นพ่อค้าคนกลางนะคะนะ หรือสิบเหรียญจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเล่นหุ้นเงินปันผลนะคะนะ โชคลาภลอยแบบฟุกๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะสิบเหรียญกับไพ่ Judgment นะคะ โชคลาภลอยแบบฟุกๆนะคะ แต่จะมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลนะคะนะ โชคลาภเกิดจากบุญและกรรมนะคะนะ รวมถึงสิบเหรียญนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการต่อเติมการซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยต่อเติมกิจการร้านค้านะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการรับมรดกก็ได้ด้วยเช่นกันนะสิบเหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ของการเงินที่ดีนะคะ ใครติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อจะได้รับข่าวดีนะคะ ใครที่มีในเรื่องของการที่แบบอยากจะลงทุนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของหุ้นส่วนเข้ามาด้วยนะคะนะ อาจจะมีถึงสอง สองหรือสามหุ้นส่วนเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ สิบไม้เท้านะคะสิบไม้เท้านี่ชาววันเสาร์นะเรียกว่าการงานนะคะออเดอร์เยอะออเดอร์ปังนะคะนะใครที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะนะออเดอร์จะเยอะออเดอร์จะปังกันเลยทีเดียวสิบไม้เท้าเนี่ยบางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะคะเรียกว่าความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างการงานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะในเดือนนี้บางคนทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะบางคนทำงานสองอย่างสามอย่างนั่นเองนะคะคิงเหรียญนะคะเป็นไพ่ที่ดีนะคะชาววันเสาร์นะคะนะเรียกว่าชาววันเสาร์ถ้าในเรื่องของการงานเนี่ยในเดือนนี้นะคะเรียกว่ามีความโดดเด่นนะคะนะประสบผลสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดต่อนะคะนะพูดคุยเจรจาข้อตกลงสิ่งต่างๆนะคะหรือบางคนจะมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ความคิดริเริ่มความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะคะนะบางคนมีไอเดียใหม่ๆเข้ามานะคะอยากจะทำอะไรที่มันแปลกไม่เหมือนใครนะคะ หรือบางคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการค้าขายนะคะการค้าขายเนี่ยเรียกว่ายังมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประจำลูกค้าใหม่นะคะนะในช่วงนี้นะคะการเงินนะคะชาววันเสาร์นี้เรียกว่าหมุนเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่นะคะชาววันเสาร์ใช้เงินเก่งนะ รอบคอบระมัดระวังนิดนึงนะคะเจ็ดถ้วยเป็นไพ่ของการใช้เงินนะคะเรียกว่าในเดือนนี้การเงินอาจจะหมดไปกับอาหารของกินน้ำขนมนมเนยนะคะครีมเครื่องสำอางเครื่องประดับสิ่งต่างๆนะคะนะเรียกว่าภาษีสังคมเยอะนะคะชาววันเสาร์ภาษีสังคมสามถ้วยนะงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะงานพบปะเพื่อนฝูงนะคะนะเรียกว่าภาษีสังคมนั่นเองนะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะแต่ก็เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะหาเงินเก่งนะคะนะหมุนเงินเก่งนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักสามถ้วยตกตำแหน่งคู่ของคนรักเป็นความรักที่ดีนะเอาใจใส่ดูแลกันดีมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะเรียกว่าดวงเกื้อหนุนกันนะคะบางคู่นี่ได้คู่รักคู่ครองที่ดีได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีนะเอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะแต่คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโสดไม่สนิทนะเรียกว่าคบซ้อนคบหลายคนคบไว้เผื่อเลือกนะคะนะคนโสดมีดวงของการได้พบรักเรียกว่าเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บเจอปุ๊บถูกใจปั๊บด้วยเช่นกันนะคะนะ บางคนมีดวงของการสละโสดนะคะในเดือนนี้นะคะ บางคนก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของพ่อสื่อแม่ชักนะนำพารักดีๆมาให้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสุขภาพชาววันเสาร์นะคะนะสุขภาพชาววันเสาร์ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะนะเล็กๆน้อยๆของแหลมของมีคมนะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของปัญหาปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะชาววันเสาร์อาจจะมีเหตุให้ต้องแบกยกหามของหนักอะไรพวกนี้นะคะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยนะชาววันเสาร์ยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะกินทานเก่งนะคะนะโรคอ้วนระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ส่วนชาววันเสาร์นะคะดูเหมือนในเดือนนี้นะคะมีดวงของการได้เดินทางนะคะเดินทางไปทำบุญนะคะไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดินทางไปพบปะเพื่อนฝูงนะคะนะเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนด้วยนะคะ อืมใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ โชคลาภมีนะ ตัวเลขจากคนรักนะคะนะตัวละตัวเลขจากคนในครอบครัวนะคะ จะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขหนึ่งมีเลขหกมีเลขศูนย์นะคะ และเลขเจ็ดนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ชาววันเสาร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญกับกับเด็กพิการเด็กยากไร้เด็กที่ด้อยโอกาสกว่านะคะนะเรียกว่าจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับชาววันเสาร์ด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของชาววันเสาร์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ